ค่ะวันนี้นะเราก็จะมารีวิวเอ่อชุดของเล่นนะเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะคะมาค่ะมารีวิวเรามาเริ่มที่เอ่อจะมี iPad เอ้ยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราทำเป็นที่ปิกนิกหรืออะไรก็ได้โต๊ะอะไรแบบนี้
อันนี้จะเป็นแบบเครื่องมือสื่อสารละค่ะอันนี้มันพังนะของเราเองแล้วเราก็เอามาเล่นนะนี่จะเป็นอ่างอาบน้ำอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะอันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำอันนี้จะเป็นโฟม เออไม่ใช่โฟมอะอะไรนะฟองเนาะ
เออฟองที่เวลาอาบน้ำอะนะ
ฟองใช่ค่ะแล้วก็มีโถส้วมมันเรียกเป็นโถส้วมนะก็อันนี้จะเป็นกระปุกยาเนาะเปิดนะคะมีอะไรบ้าง
ก็
จะมียา
ก็มียาข้างใน
ยาหลากหลายสีนะ
อ่ะให้ดูจากนี้ก็ได้มั้งเห็นไหม
อ่านะลางๆนิดหน่อยนะเราก็ไม่มีเวลาแกะให้หมดนะคะจะเป็นตะกร้าค่ะเวลาไปปิกนิกนะแล้วก็จะเป็นเอ่มอุปกรณ์ทำกับข้าวนะเพราะว่าเรามีตู้กับข้าวด้วยนะอุปกรณ์ทำกับข้าวนะคะจะเป็นเอ่อ
อาหารเช้าของทั้งหมด
อ่าอันนี้จะเป็นอาหารเช้าทั้งหมดเลยนะอาหารเช้าก็จะมีอันนี้นะอันนี้จะเป็นแอปเปิลนะมีเฟรนช์ฟรายมีฮอทดอกมีน้ำนะแต่หลอดหายไปไหนไม่รู้นะแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนี่จะเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ
โทรศัพท์บ้านอะไรแบบนี้โทรศัพท์อะไรก็ได้
อ่าอันนี้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ อ่าเปิดหน่อยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ก็จะมีอย่างเดียวค่ะเราต้องเก็บรักษาในที่สะอาดสะอาดนะจะเป็นเอ่ออะไรนะแว่นขยายเนาะ
อืม
โอเคปิดค่ะ
อันนี้ของจริงนะ
อ่ะโอเคค่ะต่อมาอันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนที่เราจะมาแนะนำอันนี้ก็เป็นห้องดูทีวีนะอันนี้ทีวีนะคะนี่จะเป็นทีวีนะ
นี่ก็จะมี
อันนี้ตุ๊กตานั่งดูอยู่เนาะโอเค อ่ะอันนี้เรานอนได้นะไม่เป็นไรเละแล้วค่อยจัดก็ได้ ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นช้อนแบบ เออไม่ใช่อุปกรณ์มือเครื่องมือแพทย์อะเป็นอุปกรณ์
คือของทั้งหมดที่ไม่ใช้แล้วมามาในนี้นะ
อ่ะเออใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะพูดผิดไปนี่นะ ก็มาดูตัวการ์ตูนกันบ้างว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ตัวการ์ตูนอะค่ะ นี่นะจะเป็นตัวอย่างตัวการ์ตูนทั้งหมด เรื่องจากโดเรมอนแล้วก็อะไรเจ้าหญิงค่ะสโนไวท์
สโนไวท์ คิตตี้
อ่าอันนี้คนแค่ทั้งเจ็ดนะแต่ไม่ครบครบทั้งเจ็ดคนเลย ต่อมาจะเป็นตังค่ะ
อ่าตัง ก็กระดาษกระดาษต่างๆนั่นแหละ
กระดาษแบบของบิ๊กซีอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็มีเงินเงินเงินของเล่น
เนี่ยส่วนลดอะบัตรกำนันอะเราก็มาเล่นนะ โอเค นะโอเคค่ะ ต่อมามาดูด้านครัวกันบ้างนะ ก็ครัว อ่ะมาวาง ครัวก็จะมีเอิ่มมาดูอย่างแรกเอาดูในตู้ก่อนละกัน
ตู้นี้เป็นตู้อาหารนะ
ตู้อาหารตู้ผักนะ
ก็เปิดออกมา
อ่าอย่างแรกก็จะมีข้าวสาร
ข้าวสาร
อ่าจะเป็นดาวอะไรค่ะต่อมาเป็นผักต่างๆมากมายนะ ที่เขาไว้โชว์ในร้านอะแต่เราเอามาขอแม่มาเล่นนะนี่นะผักต่างๆนะเต็มไปหมดเลย
ก็เดี๋ยวก็ต้องเก็บเขาทีนะและอันนี้มันอบได้นะนี่ไง
ค่ะ อบได้นะ
กด
นี่นะกดแล้วมันจะมีไฟอยู่ข้างล่าง
มันก็จะมีเสียง
แต่คุณไม่เห็นแต่เออคนที่ชมไม่เห็นหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีแสงแฟลชเนาะเนาะ
โอเค
อ่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องครัวนะ
อ่านี่จะเป็นกระทะนะ นี่ก็เป็นปุ่มกด อันนี้มีไฟนะ
นี่นะคะ
น่ะไฟแดงๆนะ
ไฟแดงๆเหมือนเหมือนเรากำลัง
อันนี้หม้อก็มีนะ
ผัดอะไร
อันนี้ก็เหมือนต้มเนาะ เนี่ยมีไฟแสง
อืม
ก็มีน้ำลายเอเลี่ยนก็จะเป็นน้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้นะ เรามาเล่นนะอ่างล้างจานนะ ก็มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีแก้วแล้วก็ส้อมอะไรแบบนี้ แล้วก็มีของตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นเซตที่มากับไอ้เจ้าตัวนี้นะ
อันนี้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะ ก็จะมีโคมไฟ อันนี้เป็นกบเหลาเก่าอ่ะ
ที่ไม่ใช่แล้ว
โอเค นี่นะ อันนี้จะเป็นซอส เออ ไม่ใช่ซอสค่ะ เกลือ อันนี้จะเป็นซอสนะ
อันนี้ก็เป็น ซอสสด
อ่ะค่ะ
อันนี้ก็ชามอะไรแบบนี้แหละ ก็เอาไว้
ชา พวกชามาอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไร อาหารเนาะ
ที่ปรุงรสอะไรแบบนี้
เนื้อ ใช่ค่ะ เอาต่อมา อ่ะ อันนี้ก็รีวิวไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกับอ่าเวลาใส่กับข้าวทำทิ้งนะ เหมือนถังขยะค่ะ มีดค่ะ เอ่อ ตะหลิว แล้วก็ไอที่ตักซุปค่ะ
ที่ตักซุปอะ
โอเค อ่ะค่ะ อ้าว อันนี้จะเป็น เอ่อ คู่มืออาหารละกัน เพราะว่าเราเล่นเป็นคู่มืออาหารเนาะ เรากดกดแล้วมันก็จะ เราคิดว่าเป็นคู่มืออาหารอะโอเค วิธีการทำอาหารอะไรแบบนี้นะ
อันนี้โทษนีโทษทีนะเพราะเก็บไว้นานนิดนึงฝุ่นเถอะ
เออถ้าฝุ่นนะฝุ่นเยอะนิดนึงนะ โอเค โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวแล้วนะ บ๊ายบาย